ค้นหาคำตอบเกี่ยวกับโรคต้อหิน และร่วมรณรงค์ให้คนไทยห่างไกลต้อหินไปด้วยกันนะคะ กับงานรวมพลังระวังต้อหิน เนื่องในสัปดาห์ต้อหินโลก วันอาทิตย์ที่ สี่ มีนาคมนี้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สวนลุมพินี แล้วเจอกันนะคะ
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะที่ใส่ใจดูแลดวงตานะครับให้ห่างไกลต้อหินนะครับมาร่วมกิจกรรมดีๆกัน ในงานรวมพลังระวังต้อหินนะฮะเนื่องในสัปดาห์ต้อหินโลกนะครับณสวนลุมพินีนะฮะวันอาทิตย์ที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถพบกับกิจกรรมเพื่อสุขภาพมากมายนะกิจกรรมเพื่อดวงตามากมายด้วยนะครับอย่าลืมมาเจอกันนะครับ
สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับอย่าลืมว่าสุขภาพตาก็สำคัญนะครับเจอกันที่งานรวมพลังระวังต้อหินครับเนื่องในสัปดาห์ต้อหินโลกนั่นเองนะครับณสวนลุมพินีวันอาทิตย์ที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปพบกับกิจกรรมนะครับเพื่อสุขภาพดวงตานั้นมากมายทีเดียวครับ
เรียนเชิญชวนนะครับถ้าอยากทำความรู้จักกับโรคต้อหินมากยิ่งขึ้นนะครับมาเจอกันได้นะครับที่สวนลุมพินีครับวันอาทิตย์ที่ สี่ มีนาคมนี้กับงานรวมพลังระวังต้อหินนะครับเนื่องในสัปดาห์ต้อหินโลกนะครับงานเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับในงานมีกิจกรรมเพื่อสุขภาพเกี่ยวกับดวงตาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมีสาระและก็ความสุขสนานมากมายรอคุณอยู่แล้วเจอกันนะครับ
อย่าลืมนะครับว่าโรคต้อหินป้องกันได้ครับมาร่วมรวมพลังเพื่อรณรงค์ป้องกันต้อหินกันได้นะครับที่สวนลุมพินีครับวันอาทิตย์ที่ สี่ มีนาคมนี้ครับผมในงานรวมพลังระวังต้อหินเนื่องในสัปดาห์ต้อหินโลกนะครับงานจะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปเลยในงานนะครับมีกิจกรรมดีๆและก็สนุกๆมากมายรอคุณอยู่ครับ